มาดูฝีมือเจ้า XCMG ครับ control โดยอาจารย์ปลั๊กครับ กับการ clearing ครับกับการ clearing กับการปั้นคันว่างั้นเนาะ ดึงออกไปเยอะเกินครับเลยต้องยืนกลับมาคืน ยังไงกับการปั้นคัน แล้วก็แต่ง slope มาเลยครับผมวันนี้ มอบหน้าที่ให้กับเจ้า XCMG ครับ เคลียร์ตรงนี้ครับผมเคลียร์คัน ฝั่งนี้วันนี้ต้องจบครับ ปั้นมาสุดนี้ครับเนาะปั้นมาสุดนี้แล้วก็เอาให้จบเลยวันนี้ นี่ครับไม่ธรรมดาครับ เริ่มคล่องเริ่มเก่งแล้วครับผม เริ่มจะฉัดฉานแล้วเริ่มจะ เป็นงานขึ้นเรื่อยๆครับเนาะ ตาม step ครับวันนี้พวกเราให้ ขึ้นเจ้า XCMG แล้วก็ clearing แล้วก็ตัด slope ด้านบนครับชั้นบนเนาะ จะได้เก่งจะได้เป็นงาน ยิ่งช่วงนี้ฝนยังไม่ตก วันนี้พอเจ็ดฝั่งนี้ พรุ่งนี้จะให้ไปฝั่งนู้นนะฮะฝั่งนู้นครับตัด slope ครับ นี่ ธรรมดาซะที่ไหนทีมงาน ถือว่า เริ่มพัฒนาตัวเองเนาะ เริ่มเก่งแล้ว เริ่มมีทักษะในการทำงานแล้วเริ่มเก่งเริ่มมองงานออกแล้วครับ แต่ก็ต้องบอกกันเรื่อยๆครับเนาะ บางทีคนเราขับเป็นก็จริงครับแต่ว่าไม่ได้มองเกมมอง งาน เนาะ ก็ต้องคุยกันเอาแต่วันนี้ มาทำหน้าที่ตรงนี้ มา แต่งคันแต่ง slope ตรงนี้น่าจะ พัฒนาตัวเองมาขึ้นไปได้เยอะครับ เพราะว่าไม่เคยได้กล้าแต่งเลยเนาะแต่วันนี้เลยให้ลองมาแต่งดู ครับ ต้องเป็นครับไม่กล้าก็ต้องกล้าครับเลยให้ต้องให้กล้าทำครับเนาะให้กล้าทำ ถ้าไม่กล้าก็ไม่จบสักทีถ้าไม่กล้าก็ไม่เป็นสักทีครับ เรายังงานยังมีท้าทายเราอีกเยอะแยะมากมายครับเนาะมีงานที่ต้องท้าทายกว่าเรากว่านี้เยอะแยะ มากมายเลย ก็เลยต้องให้เรียนรู้เลยครับ ถ้าไม่กล้าที่จะทำ ก็ไม่ได้เป็นสักทีครับเนาะ ถ้าไม่กล้าที่จะ ทำตรงนี้ก็จะไม่ กล้าทำที่อื่นเลยครับ อันนี้เป็นงานพวกเราเอง งานที่เรารับเหมาเอง ยังไงเสีย ก็ยังถือว่าผิดพลาดยังไง ก็ยังแก้ไขได้ครับ แต่ถ้างานที่เราไป รับจ้างเขาหรือไปรับจ้างรายวันนี่ ถ้าเราทำงานไม่เป็นนี่ แย่เลยนะครับถือว่าเสียเลยนะครับเนาะเราก็ เพราะเราความสามารถไม่ถึง แต่นี่เรียนรู้กับงานของตัวเองครับเพราะว่า ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี เป็นโอกาสที่ดีกับการเรียนรู้ครับ ไม่มีอะไรเสียหายครับ ขับเป็นทุกอย่างครับมา ไต่เต้าจากขับรถเล็กจนเป็นรถใหญ่ แล้วก็ขับอย่างเดียวไม่พอ แต่งคันแต่ง slope เป็นก็ถือว่า เริ่มนิ่งแล้วนะครับ นี่ครับผลงานพวกเราครับ ผลงานหน้างานพวกเรา ดินไม่พอครับต้องโยกดินขึ้นมาใส่ โยกดินเข้ามาเพิ่ม ไล่ดินมาครับเนาะไล่ดินมาข้างหน้าไล่ดินมาแล้วก็เหยียบ ใช้แท็กเหยียบมาให้แน่นครับแล้วก็ ค่อยดึง slope ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ พอตอนเที่ยงกินข้าวเสร็จก็ช่วงบ่ายก็จะได้ ยืนลูบ ให้มันจบเนาะแล้วก็ ทางช่วงบ่ายก็จะให้เจ้า อาจารย์เป็นครับนะฮะตัด slope ลงไปครับเนาะตัดไปถึงนู้นครับวันนี้เสร็จแน่นอนครับ ตัด slope ต้องจบครับพรุ่งนี้วันนี้เนาะ ตัด slope ด้านล่างตัด slope ขอบบ่อต้องเสร็จแล้วก็ พรุ่งนี้ก็ให้ช่วยกันเคลียร์ด้านบน น่าจะพรุ่งนี้ เมื่อคืนนี้นี่ผมว่าจบแน่นอนเนาะ วันนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้วันจันทร์อังคารก็น่าจะจบครับ งานนี้พวกเราต้องจบวันอังคารแน่นอนครับต้องเคลียร์ให้จบครับ เอาให้จบครับเนาะ จะได้จอดพักผ่อนกันบ้างครับเนาะ ต้องเคลียร์ให้จบครับ ถือว่าพัฒนาขึ้นเยอะครับเนาะพัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นมาเยอะมากพอสมควรครับ ไต่เต้าเรื่องของความสามารถ เนาะไต่เต้า หาประสบการณ์กันทุกวัน หลังจากที่พวกเรา ไม่มีคนขับประจำคันนี้ ก็ให้เจ้า อาจารย์ปลั๊กครับขึ้นทำงานทุกวัน เพื่อที่จะได้เก่งครับผมก็ ยังไม่ได้หาคนขับใหม่ครับเนาะให้ น้อง ทำเองไปก่อนขับเองไปก่อนหัดตัวเองไปก่อนครับ บ้านอยู่มันอยู่ใกล้บ้านเราเนาะทำงานเลยแล้วก็ สามารถที่จะ วิ่งมาทำงานช่วยกันได้เนาะ ถึงเวลาบางครั้งก็ไป เรียกว่า ไปซ่อมรถได้เนาะแล้วก็ช่วงนี้ก็ว่างก็มาทำงาน มีคนขับก็วิ่งมา ช่วยกัน มาดึงดินมาปรับดินมาช่วยกันครับ นะฮะ ช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นนี้ผมจะอัปเดต หน้างานพวกเราอีกรอบนึงว่า งานพวกเราไปถึงไหนกันแล้วเนาะ คืบหน้าไปประมาณไหนแล้วครับเนาะ เป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนของเราอย่างยิ่งครับกับการบริการจัดการครับจัดการบริหารครับที่ ยังไม่เก่งพอยังไม่มีความสามารถพอ ยังไม่แน่นอนพอเนาะ พอที่จะสู้กับผู้หลักผู้ใหญ่หรืองานใหญ่ๆได้ อนาคตไม่แน่ครับคนเราอีก5 ปี 10 ปี อาจจะได้สัมผัส กับ งาน หลายๆสิบล้านครับเนาะ สัมผัสกับหน้างานที่ใหญ่กว่านี้ สัมผัสกับบ่อล้านไร่แสนไร่ครับเนาะ ต้องมาดูกันครับว่า พวกเราจะได้ไปถึงตรงนั้นหรือเปล่า กับ งานขุดลอกของพวกเรา กับการทำงานขุดลอก ห้วยหนองคลองบึงนะ ทุกอย่างของพวกเราครับเนาะเรื่องของการ มีรถ ขุด ใช่ว่าจะรวยมีรถขุดใช่ว่าจะ รุ่งกันทุกคน เจ้าของงานหรือว่าเฒ่าแก่รถก็ต้องเป็นด้วยครับเนาะ บางที เป็นแต่ลูกน้องก็ไม่ได้ครับเนาะแล้วก็เราสามารถที่จะหาคนมาทดแทนกันได้ครับ ไม่ใช่ว่าคนนั้นออกคนนี้ เราจะไม่สามารถที่จะเดินต่อได้ครับ เราก็สามารถที่จะเดินต่อไปได้ ในหน้างานของพวกเรา งานของพวกเราครับ ก็ ให้ดูฝีมืออาจารย์ปลั๊กครับ ที่เดิน clearing ดินมาแต่งมาเรื่อยๆ นะฮะ เริ่มคล่องมากแล้ว นี่ ว่า อีกสัก 2 บ่ออีกสัก 200,000 คิวนี่ เก่งแน่นอน แต่ไม่รู้ว่ามันจะสู้ให้เราหรือเปล่าหรือว่าเขาจะสู้กับเราหรือเปล่า เนาะ ก็ต้องมาดูกันครับ ว่างานของเราชิ้นต่อไป รูปแบบหน้างาน บริบทพื้นที่เนาะ จะเป็นยังไงเนาะก็ต้องมาดูกันนะครับ ว่า งานต่อไปของพวกเรา ที่จะรับมานี่เป็นยังไงเนาะ แล้วก็ จะให้ใครขับรถครับเนาะ แต่ว่าถ้าหมออาจารย์รักนี่ขับเป็นเนี่ยก็จะให้ขับเลยครับ ช่วงนี้พวกเราก็ไม่ค่อยได้มีงานซ่อมเท่าไหร่ เรา ขายหมดแล้วครับรถเนาะ รถเก่าๆเราไม่ได้เอาเก็บไว้แล้วครับ เราก็จะ หารถใหม่มาทดแทนเราจะไม่ต้องมีการซ่อมบำรุงอะไรมากมายครับเนาะ ให้น้องๆมาช่วยกันดูแลหน้างาน แล้วก็บริหารจัดการเรื่องของการขุดลอก เนาะขับเองหรือเองนี่แหละ ช่วยกันไปครับ พัฒนาตัวเองไปครับเนาะ ขับสักปี2 ปีเนี่ยเพราะว่าเก่งแน่นอนเนาะ มองเกมออกมองงานขาดแล้วก็สามารถที่คุมงานได้ครับ อยากให้ทุกคนอยากให้ลูกหลานน้องๆครับ เป็นงานแล้วก็คุมงาน แทนผมได้ครับ บางที ถ้าเราพูดมากก็หาว่าเราบ่นเราพูดเยอะ แต่ถ้าเราไม่พูดเองเจ๊งแน่นอนครับ ไม่พูดนี่จบครับ ผมพูดคิดอย่างนี้นะถ้าเราไม่พูดนี่ เราไม่สามารถที่จะไปต่อได้ครับงาน เกมแน่นอน เมื่อกี้เช้าถ้าผมไม่มาควบคุมตรงนี้ไม่วางตำแหน่งให้ผมว่าจบแน่นอนครับ งานพวกเราไปต่อไม่ได้เนาะ แล้วก็ไม่ได้หน้างานไม่ได้เนื้องานเลย ถ้าเราอ่านเกมไม่ออกเนี่ยเราตายแน่นอนนะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับ วันนี้ให้มาดูคลิปนี้ให้มาดูผลงานอาจารย์ปลั๊กครับที่มารับหน้าที่ control เจ้า XCMG ครับถือว่าคล่องแคล่วคล่องตัวมากครับถือว่าใช้ได้เลยเนาะ ถือว่าโอเคเลย ทำงานแบบนี้ ถือว่าใช้ได้ครับนะ พัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีเนาะ ก็ให้กำลังใจพวกเราครับคลิปต่อไปก็จะทำให้เพื่อนๆได้ชมไปเรื่อยๆครับสวัสดีครับ